ส่องนาฬิกา TAG Heuer รุ่นพิเศษบนข้อมือน้องลิซ่ามีขายเพียง 1,350 เรือนทั่วโลกกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อ TAG Heuer ผู้ผลิตนาฬิกาหรูสัญชาติสวิสระดับโลก จัดงาน pop-up ฉลองการเปิดตัวนาฬิการุ่นพิเศษ TAG Heuer Formula One Kit ในเมืองไมอามี่ของสหรัฐ พร้อมกับการปรากฏตัวของน้องลิซ่าศิลปินเคป๊อปชื่อดังของไทยที่สวมใส่นาฬิกาคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนี้ด้วยสำหรับ TAG Heuer Formula One Kit เป็นโมเดลที่ใช้ร่วมกันระหว่าง TAG Heuer และ Kith ซึ่งผลิตออกมาจำหน่ายเพียง 1,350 เรือนทั่วโลกเท่านั้น โดยมีรายละเอียดขอบหน้าปัดสีดำสุดคลาสสิกและเน้นเฉดสีแดง และก็มาพร้อมกับสายนาฬิกา steel และหน้าปัดสีเปลือกไข่ งานนี้ค่ะเปิดตัวนาฬิกา TAG Heuer Formula One Kit ครั้งนี้ยังมีขึ้นตรงกับช่วงของ Miami Race Week ซึ่งมีการจัดแสดงรถแข่ง Oracle Red Bull Racing Formula One RB20 ที่ประดับด้วยโลโก้ TAG Heuer สำหรับการแข่งขัน Formula One Miami Grand Prix 2024 ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ ดังนั้นสรุปก็คือ นาฬิกาแบบที่น้องลิซ่าใส่ที่มีรายละเอียดเป็นหน้าปัดสีดำสุดคลาสสิก และก็มีการเน้นเฉดสีแดงมาพร้อมกับสายนาฬิกา steel และก็หน้าปัดสีเปลือกไข่อันเนี้ยจะผลิตเพียง 1,350 เรือนทั่วโลกค่ะทุกคน ใช้คำว่าทั่วโลก และนอกจากนั้นมันก็จะมีนาฬิกาแบบที่เป็นสายยางตามคอนเซปต์เมืองผลิต 250 เรือนนะคะ ต่อรุ่น ต่อมาก็จะเป็นสาย steel ตัวที่เป็นเรือนสีเขียวและก็สีน้ำเงิน ผลิตเพียง 350 เรือนต่อรุ่นเช่นกัน อันนี้จัดอยู่ในรุ่นของน้องลิซ่าใส่นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะแยกเป็นสี นอกจากนี้อันนี้เป็นเคส steel พิเศษจากแบรนด์ TAG Heuer อันนี้จะผลิต 825 เรือนต่อสี นอกจากเป็นนาฬิกาในแบบต่างๆ แล้ว นอกจากนี้เขาก็ยังมีที่เป็น box set อันนี้จะเป็นเซตคอลเลคชันรวมทุกเรือนเลยเพื่อนๆมีจำนวน 10 เรือนต่อ1 box set ซึ่งเขาจะมีเพียง 75 เซตเท่านั้นนะคะ ราคาต่อเซตนี่จะอยู่ที่ราวๆ 730,000 บาทไทย ตอนนี้มีการเปิดตัวไปแล้วที่ไมอามี่ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมค่ะ โดยจะเปิดตัวในระดับโลกอีกทีในวันที่ 6 พฤษภาคม โอ้ ใครที่เป็นสาวก TAG Heuer ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มีหลากหลายมากๆเลยที่ให้หยิบจับ แต่ว่าแบบข้อมือของน้องลิซ่าใส่มีเพียง 1,350 เรือนค่ะ ทั่วโลกเป็น Limited Edition TAG Heuer X Kith Formula 1 มีขนาด 35 มิลลิเมตร 1,500 ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมวางจำหน่ายในราคา 59,500 บาท เป็นข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ เฉพาะสาขาบูติก TAG Heuer สาขาศูนย์การค้าสยามพารากอนคือสวยมาก